สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสออกไปเส้น นครปฐมนะคะ เส้นพุทธมณฑลวันนี้นำได้ผักมาจากชาวบ้านเนี่ยหลากหลายมาก แล้วสิ่งที่คุณป้าคนขายนะคะเขาห่อมาให้เขาห่อใบตอง แต่ก็มีถุงพลาสติกของนำนะคะ ถุงพลาสติกของนำก็คือนำเอาไปไว้ใส่ผักเวลาที่ซื้อมาจากร้าน บอกว่าที่ป้าที่ร้านไม่ต้องเอาผักไม่เอาถุงแล้วนะคะ ป้าเขาก็ห่ออันนี้เป็นใบตองมาให้นำแบบดีงามมากเลยค่ะ วันนี้ได้ผักหลากชนิดมากเลย วันนี้เป็น กะเพรานะคะแล้วก็เป็นมีชะอมด้วย แล้วก็วันนี้นำมีสะเดาค่ะ นี้นะคะ วันนี้เป็นสะเดา แล้วก็อันนี้ โอ้นำลืมไปแล้วป้าบอกว่ามะขามหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ นำลืมไปแล้ว อันนี้ยอดสะเดาแล้ววันนี้ป้าเหลือแค่กำเดียวนะคะ แล้วก็ สะเดามี2กรัมค่ะสะเดาดีมากเลย แต่ว่าวันนี้นำกล่าวว่านำจะกินเป็นผักสดนะคะ เป็นผักสดตอนนี้คือตอนนี้ด้วยความที่นำ มาเริ่มทานอาหารที่จะเป็น ไม่อยากจะพูดว่า whole food นะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ ทำเองซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ plant-based ก็เลยที่จะเป็นผักเยอะมาก แล้วตอนนี้นะคะ สิ่งที่นำทานเนี่ยนำก็จะพยายามลดไข่ไก่ลง เมื่อก่อนนำจะทานไข่นะคะ แล้วก็ใช้นึ่งเอาให้เป็นไข่มะตูมก็กะเวลาเอา ตอนนี้ก็จะพยายามลดไข่ลง แล้วก็คิดว่าจะพยายามลดไข่ลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เหลือกลับมาเป็นผักนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าอร่อยมากค่ะ นำจะทานข้าวนะคะ แล้วนำก็คลุกใช้ข้าวนะคะ คลุกกับผักผง คราวนี้ผักผงที่นำใช้ทานเนี่ยจะเป็นหลายๆชนิดเลย จะ ทานแทนเป็นน้ำพริกได้เลยนะคะ แล้วก็ทานกับเจ้าผักสดพวกนี้ค่ะ ล้างสะอาด แล้วก็ที่บ้านก็คือจะแบ่งเจ้า กิ้งก่านะคะ เจ้าจีดด้วย แล้วก็จะแบ่งกะเพราเจ้ากระต่ายด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็จะคนกินแล้วค่ะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นนำทานและผักสดๆเลยนะคะ ล้างน้ำแล้วก็ทาน ก็คือทานตัวใบมันเลยเนี่ยค่ะ ทานสดๆเลยทานกับข้าวนะคะ ก็ลด พยายามลดไข่ลง อยากจะลดไข่ลงจนถึงที่สุด ให้ลดแล้วให้ถึงที่สุดนะคะ ว่าตอนหลังก็จะโนไข่แล้วจะไม่ทานไข่แล้ว คือกะว่าอยากจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่วันเกิดปีหน้าอายุนะคะ ก็เวลาครบเดือนที่มกราเนี่ยก็กะจะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างนำพูดไว้เพราะว่านำอยากจะทำแบบนั้นให้ได้จริงๆในชีวิตนะคะ ว่านำจะเลิกทุกอย่างที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็มากินอาหารที่เกี่ยวกับผักแล้วนำอยากจะสัญญากับตัวเองแบบนี้นะคะ แต่ว่าณวันนี้นำก็จะเริ่มลองเริ่มทำไปก่อนนะคะไต่เต้าไปทีละน้อยนะคะ อย่างอาหารที่ นำทานระหว่างวันนะคะนำก็จะใช้กล้วยน้ำว้านึ่งนะคะ สำหรับเมื่อวานนำก็จะนึ่งเวียนอาหารไปค่ะเมื่อวานจะเป็นกล้วยนึ่งแล้วก็ มี มันนะคะ มีมันฝรั่งแล้วก็มีถั่ว ประมาณ5ชนิดนะคะมีถั่วลิสงถั่วแดงเม็ดใหญ่ถั่วแดงเม็ดเล็กแล้วก็ มีลูกเดือยอย่างเมื่อวานจะต้มรวมกันนะคะไม่ใช่จะนึ่งค่ะนึ่งนะคะรวมกันกับกล้วยแล้วก็จะใส่ flaxseed chia seed แล้วก็เมล็ดฟักทองนะคะลงไปนึ่งแล้วก็ โยคะเสร็จคลาส2คลาสเช้านะคะนำก็จะทานเจ้านี่ก่อนแล้วเพื่อที่นำจะมีแรงมาฝึกถึงตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆและนำถึงจะทานอาหารมื้อหลักนะคะก็คือจะเป็นข้าวแล้วก็กับเจ้าผักพวกนี้ค่ะตอนเย็นอาหารของนำก็จะเหลือประมาณนี้แล้วดูสิคะสดชื่นมากๆเลยอะแค่ถือผักก็สดชื่นมากแล้วนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่ามาทานผักกันนะคะกลับมาสู่ความเป็นธรรมชาตินะคะแต่คำนี้การทานก็ดูแหล่งที่ซื้อให้สะอาดแล้วก็ล้างให้สะอาดที่บ้านนำมีเครื่องล้างผักที่เป็นเครื่องล้างแบบโอโซนนะคะแล้วก็นำก็บางทีนำก็ล้างด้วยเบกกิ้งโซดานะคะใส่เบกกิ้งโซดาไปด้วยอย่างกระชายเงี้ยนำก็ต้องล้างทีละตอนแล้วนำก็ใส่เบกกิ้งโซดา ไปเพื่อแช่เขาแช่กันนานเลยค่ะกระชายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยได้มาจากที่มันเขามาจากดินได้มาคือเขาจะติดดินติดอะไรมาเยอะมากนะคะก็ต้องใช้เวลาในการล้างหลายเที่ยวล้างให้สะอาดก็เห็นความเป็นธรรมชาติของเขาในหลายๆอย่างนะคะช่วงนี้พอกลับมาดูอาหารที่ตัวเองกินทำหลักๆอย่างนะคะด้วยตัวเองแล้วก็ ทำเองล้างเองทุกอย่าง happy มากค่ะคือเหมือนกับว่าได้ทำได้ดูอะไรที่มันแบบ คือเราได้ดูเองแบบใกล้ชิดอะคือทำเองนะคะแล้วตอนนี้นำก็ยังมีทำน้ำนะคะที่เป็นคีเฟอร์น้ำนำก็ลดการใช้นมลงแล้ว เดี๋ยวนำจะลองมาไลฟ์เก็บไว้นะคะเป็น memory เกี่ยวกับการทำคีเฟอร์น้ำของนำอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ผลปรากฏว่าดีมากค่ะอร่อยมากหวานเปรี้ยวซ่านะคะหลายๆอย่างที่ทำเองเนี่ยมัน happy มากๆเลยนะคะลองดูค่ะวันนี้เป็นเรื่องผักมัน คือมันสุขใจซะจนกระทั่งอยากจะมาเก็บเป็นบันทึกส่วนตัวเป็นไดอารี่เป็น memory เก็บไว้ของเราว่าฉัน happy จริงๆในการที่ได้กลับมาสู่ความเป็นธรรมชาตินะคะนำก็ห่างหายจากผักสดเนี่ยนานมากนานนานนะคะไม่ค่อยได้นึกถึงเขาเลยไปกินอาหารอะไรก็ไม่รู้นะคะพออย่างตอนนี้กลับมาอยู่กับเขาแค่ถือก็ happy แล้วมีพลังอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะลองดูค่ะอันนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการ เจ้าจี๊ดแอบมองอยู่ข้างหลังเห็นใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะ แอบมองอยู่ข้างหลังเขาชอบผักเขาได้กลิ่นผักเขาจะแบบไต่ไต่ลงมาแบบต้องขอดูนี่ให้ผักเข้าไปแล้ว2กรัมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสดๆใหม่ ๆ ของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้เวลานำทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับอาหารดีๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนำลองมาเก็บเป็นเรื่องเป็นราวไว้นะคะ เราจะได้มาดูกันว่าวันหนึ่งฉันผ่านความเป็นธรรมชาติอะไรมาบ้างในชีวิตเนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ